อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะ ก็มีตัวใหม่นะครับในส่วนของพี่นี่ <laughs> ปั้นมานานนะครับ เกือบเดือนเจ้า yudon นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ สวยงามมากอะ่ะ ขอบอก นี่หน้าตาเลเวลร่างแรกของเขานะ เลเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับ พึ่งไฮบริดมาหมาดๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเจ้า yudon นี่ก็ผสมอะไร ไปดูกันดีกว่า ผสมมาจากตัวอะไรกันนะครับ โอเค เดี๋ยวก็พา เอ่อมันไม่มีตัวอยู่ในสวนแล้วนะ เจ้า yutyrannus กับเจ้า troodon นะนะ เพราะว่าพี่เอามาไฮบริดเป็นตัวนี้แล้ว เดี๋ยวก็พาไปดูการ์ด เจ้า yutyrannus yutyrannus ก็เพิ่งจะรีวิว level max ไปเมื่อวานนี่เจอแล้ว โอเค นี่นะครับ เจ้า yutyrannus นะครับ เจ้า yudon เกิดจากตัวนี้ผสมนะครับ กับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ผสมกับเจ้า troodon เนาะ เจ้า troodon อ่า นี่นี่นี่โอเค ซึ่งก็เคยรีวิว level max ไปแล้วเช่นกันนะครับ โอเคไหม นะครับ กว่าจะปั้นได้มันเป็นตัว Legendary ระดับสองทั้งสองตัวนะ ทั้งสองตัวนี้ใช้เวลาฟัก นานมาก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาอีกที ไปดูนี่คือร่างแรกของเขานะครับ เดี๋ยวพาไปดูเงาร่างสองร่างสามร่างสี่กันดีกว่า อ่า นี่ร่างแรกนะครับ โอเค ไปดูเงาร่างสองกันนะ นี่ก็คือเงาร่างสอง พี่คิดว่ากายภาพส่วนอื่นคงไม่เปลี่ยนนะ ร่างสามก็ยังไม่เปลี่ยน ร่างสี่ มีขนน่าจะมีขนตรงคอเยอะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยปั้นในอนาคตนะครับ โอเค สำหรับเจ้า yutyrannus นะก็ สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อย ดี เอ็น เอ ม่วงเลยนะ โอ้โห เยอะมากนะครับ ค่า status ของมัน ได้ข่าวว่ามันโจมตีเป็นลำดับต้นๆของเกมเลยนะ เจ้าตัวนี้ นี่ โอเค พลังแจ่มว้าวมาก โอเค เดี๋ยวเราพาเจ้าตัวนี้นะครับ กินอาหารให้อิ่มแล้วเดี๋ยววันนี้พาลงไปล่าแพ็คเงินเขียวกัน โอเค ฟ้าบ งับ งับ สีมันสวยมากเลยนะ ชอบมากสีอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยว พาเจ้าตัวนี้ลงสนามเลย วันนี้ก็มีแพ็คเงินเขียว อ่า เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะลงสนามแล้ว โอเค ก็มีแพ็คสัตว์ใต้น้ำ แพ็คเงินเขียว แล้วก็ Cash of Titan พี่ก็ปลดล็อกแล้วนะ เดี๋ยวรอเล่น รอเก็บตัวนี้ก่อน โอเค แพ็คเงินเขียว อ่า อย่างนี้ น่าจะพาลงได้เลยนะ เจ้า yutyrannus นี่ ตัวแรกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาลงเป็นตัวสุดท้ายเช่นเคยนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวเอา พี่อินโดลงสองตัวเลย ไปแบกน้องเจ้า yutyrannus ไปเลยดีกว่า พลังโจมตีมันเนี่ยเห็นไหมพลังมันอยู่ลำดับต้นๆของเกมเลยนะ ในส่วนของพี่เลยอะ โอเคชนะทางนี้เราก็ ชาร์จก่อนนะครับ เอ ไอ มีสอง เอ ไอ แพ็คเงินเขียวนี่ประมาทไม่ได้เลยนะ มันเปลี่ยนตัว แล้วมันโจมตีเลยนะครับ ปัง โอเค โอ้โห เราต้องป้องกันสองเนาะชาร์จหนึ่งไป อ่ะโจมตีมา ไม่โจมตีเลยนะทีนี้ แต่เราสะสมครบสี่แล้ว แล้วก็ ชาร์จหมดเลย มา มันป้องกันสอง ตอนนี้มันมีสามแต้มนะ แล้ว ไม่ทำอะไรอีกอะ เดี๋ยวเราต้องเสี่ยงตีแล้วนะ ตีเผื่อสองแต้ม แล้วก็ชาร์จไป โอเค แต้มพอดีเลย ปัง เรียบร้อย ตัวแรกไปนอน โอเคครับ ตัวที่สอง โคมาสไปนัสเลยนะ มีห้าแต้ม ตีเราแล้วแหละ โอเค มันตีเราห้าแต้ม แต้มหมด ปัง นอน ไม่เป็นไรครับ อินโดตัวที่สองลงสนาม ก็ต้องตีสามแต้มเนาะ แต้มมันหมด สามแต้ม แล้วก็ ชาร์จหมดไป สามแต้มไปนอนก่อน โคมาสไปนัดปัง เรียบร้อย ตัวสุดท้ายของ เอ ไอ ลงสนามนะครับ มีสี่แต้ม แต่แพ้ทางเราอยู่นะ ไม่ทำอะไร เราก็ ชาร์จเก็บไว้ก่อน แล้วก็ป้องกัน สามเลย โจมตีหนึ่งไป ไม่เข้านะ โอเค ดี มันไม่เป็นไรนะครับ ไม่งั้นกลัวมันตายก่อน โอเค ตอนนี้มันมีหกแต้มแล้วนะครับ แล้วก็ตีเราหก โอเค แต้มมันหมด ตายแล้วไหมเนี่ยเรา ยังไม่นอนนะ ยังไม่นอน โอเค ได้เวลาอัญเชิญพระเอกของเราเจ้า yudon ลงสนามแล้ว ได้ใช้ท่าไม้ตายด้วย ด้วยแต้มที่เหลือเจ็ดแต้ม ไปเลยดีกว่า ปั๊บ เจ็ดแต้ม ไป ไม่ป้องกันอย่างนี้ก็ อ้าว แต้มมันหมดอยู่แล้ว ปั๊บ ง่ำ เรียบร้อยครับ ได้ใช้ท่าไม้ตายด้วย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบแรกของแพ็คเงินเขียวนะ ใช้เจ้า yudon ด้วย ได้ใช้ท่าไม้ตายด้วย ได้ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ โอเค เราไปรอบที่สองของแพ็คเงินเขียวกันเลยดีกว่า โอ้โห กินเนื้อสามตัว เราก็จัดอินโดสองตัว แล้วก็สไปโนทาชูคัต น่าจะโอนะ โอเค มา โอ้โห เราต้องป้องกันก่อนเลย พลังโจมตีมันสูงมาก เลเวลก็สูง มันมีสองแต้ม โอ้โห แล้วไม่ทำอะไรด้วย เราก็ชาร์จเลย ชาร์จหนีเลย โอ้โห มันมีสี่ มันตีแล้วแน่เลย สี่แต้ม แล้วมันก็ตีสี่จริงๆด้วย อือหือ ไม่ปล่อยให้ชาร์จเลยนะ โอเค อินโดตัวที่สองลงสนาม ก็ต้องตีมันเลยเนาะ ต้องตีสามแต้มอะ แล้วก็ป้องกันหนึ่งก็น่าจะพอนะ แล้วก็ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จหนึ่ง โอเค สามแต้มไปนอนก่อนตัวแรก ปัง เรียบร้อย โอเคครับ ตัวที่สองลงสนามมา มีสามแต้ม ไม่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ยังไงดีอะ ชาร์จหรือโจมตีดี เออ โห เอ ไอ เสี่ยงโจมตีไป เอ่อ จะตีสี่หรือห้าแต้มดี อืม ตีห้าแต้มเลยไป เขาสี่แต้ม หืม ตีเกินไปแต้มหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไรครับ ตัวสุดท้ายลงสนาม โอ้โห แล้วมันมีหก เออเหอ แล้วมันก็โจมตีแค่สอง เราก็นอนสิครับ อื้อหือ งานฝืดแล้วดีทีนี้ สไปโนทาชูคัต เอาไงดีอะ ต้อง ป้องกันก่อนนะเนาะ มันเหลือต้องสี่แต้มไป โอเค มันป้องกันสี่นะ รอบนี้มันยังคงมีสี่แต้มอยู่แล้วมันก็โจมตีสาม ปัง โอ้โห พอไหมเนี่ย ไม่พอนะ โอ้ย แพ้ รอบนี้แพ้ อื้อหือ ต้องผลต่างสี่แต้มนะ แพ้เลย ปัง โอ้โห แพ็คเงินเขียว ยากเลยนะเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ต้องเอาตัวสุดท้าย ต้องเปลี่ยนตัวตัวสุดท้ายมาสะสมแต้มชาร์จ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราก็เอาใหม่ เอานกลงไปแท้ง เอานกตัวแรกลงไปแท้ง แล้วก็พี่อินโดแรปเตอร์ตัวที่สอง แล้วก็โคมาสไปนัส นี่ น่าจะโอเค ตัวแรกแท้งก่อน โอเค มา เอานกเนี่ยแหละมาแท้งนะครับ เอาเท้าเจ้านกทาเปนี่แหละ เราก็ชาร์จก่อน ไอ้ป้องกันก่อน โอ้ย พูดผิดพูดถูกเลย อ่ะมีสองมา เฮ้ย แล้วมันก็เก็บเหมือนเมื่อกี้เลย เราก็ชาร์จต่อเลยมา โอ้โห แล้วมันเป็นชาร์จเหมือนเป็นสี่ เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะ แล้วมันก็โจมตีสี่ โอเค แต้มมันหมด เข้าทางแบบเมื่อกี้แล้วนะ แล้วเราก็ต้อง ต้องโจมตีสาม ป้องกันหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง โอเค เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ฉายหนังซ้ำ ปัง โอเค ไปนอน ตัวต่อไปมันจะเก็บแล้วไม่ตี มีสามแต้ม เหมือนเป๊ะเลยนะครับ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัว มาสะสมแต้มชาร์จ นะ เปลี่ยนตัว สะสมแต้มชาร์จ เพราะตัวสุดท้ายเราพลังโจมตีไม่สูงเนาะ เจ้าโคมาสไปนัส เมื่อเทียบกับอินโดแรปเตอร์ ตอนนี้มันมีหก มันน่าจะโจมตีหก โอเค มันโจมตีหกนะครับ ปั๊บปั๊บ ปัง นอน แต้มมันหมด แต่เรามีแปด สบายละทีนี้ ได้เปรียบแล้วนะเรา เราก็ต้องโจมตีสามแต้ม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ป้องกันสาม แล้วก็ชาร์จสองไป สามแต้ม ไปนอนไม่เหมือนรอบเมื่อกี้แล้วนะ เมื่อกี้ประมาทลืมเปลี่ยนตัว ไม่คิดถึงวิธีเปลี่ยนตัวไปเนาะ โอเค มันมีสี่ แล้วมันก็โจมตีสี่ มันหมดหนทางเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้เรามีหกแล้ว สบายแล้วรอบนี้ ไป จัดเลย หกแต้ม ไอ้นอนนะ ทำกับชุดที่แล้วได้ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สองของแพ็คเงินเขียวนะ โอเค รับ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อรอบที่สามกันเลยดีกว่า อ๋อมีนกเหรอโอ้โหแล้วตัวสุดท้ายครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย เราก็จัดกินพืช แล้วก็ตัวสุดท้ายปิดด้วย ก็ต้องนกอะเนาะ โอเค อื้อหือ ฝืดเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ มีตัวไหนทดแทนได้ไหม เอาอย่างนี้แหละ มา ตัวแรกเราต้อง ป้องกันก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อมันเปลี่ยนตัวเนาะเปลี่ยนตัวมาตีเลย โอเคมันมีสองแต้ม แล้วมันก็โจมตีนะโอ้โหมันไม่เปลี่ยนนะมันตีสวนเลยเข้าเราหนึ่งแต้มมันหมด อย่างนี้เราก็ ป้องกันหนึ่งชาร์จหนึ่งได้ โอเคมา มันมีสอง แล้วโอ้โหมันเปลี่ยนตัวนะเอาเจ้ากอโก้มานะ แล้วไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรอย่างนี้ก็ขอ ชาร์จหมดไป มันป้องกันนะครับตอนนี้มันมีสามแต้ม สามแต้มแล้วมันโอ้โหโจมตีแค่หนึ่งเลยเหรอเฮ้ย มันเหลือสองแต้ม อือหือฉลาดจัง เอ ไอ แพ็คเงินเขียว เรามีแปดเราต้องตี เผื่อสองแต้มเลยเหรอ แล้วก็ต้องป้องกันสาม โอเคโอ้โหมันเก็บไปชาร์จเหมือนกันนะ เจ้านกลงสนามมา มีห้า ตีเราหมดเรายังไม่นอนโอเค มันตีห้านะครับเข้าเราสองโอเคยังไม่นอน ตอนนี้เรามีห้าเราต้องจัดการนกเขาแล้ว โอ้โหต้องตีสี่แต้ม ไม่พอต้องตีสี่แต้ม แล้วก็ต้องชาร์จส่งต่อนกเราเลยนะไป ปังเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มันจะตีเราแค่สองแต้ม โอเคมันตีเราสองแต้มนะครับปัง นกเราลงสนาม ผลต่างสาม แต้มพอไหม ลองตีดู ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ผลต่างสามแต้มไม่พอ เปลี่ยนแผน ต้อง อือหือ ต้องป้องกันเลยนะเนี่ย ผลต่างสามแต้มไม่พอ ต้องป้องกันสามนะครับ ต้องเปลี่ยนแผนทันที โอเค ดีนะมันป้องกันสอง มันไม่เก็บไปชาร์จนะครับ ตอนนี้มันมีสี่ ตีมาหมดไหม โอเค มันตีมาสี่แล้ว โอเค อย่างนี้เราชนะนะครับ ผลต่างสี่แต้มถึงจะพอ มา ไปนอน หือ ใช้ความคิดเยอะจริงๆ เอ ไอ แพ็คเงินเขียว โอเคครับ ก็ชนะไปทั้งสามรอบนะ แพ้ไปหนึ่งรอบ โอ้โห ได้มาแล้วนะครับ ซองแพ็คเงินเขียวนะครับ ได้เงินเขียวทั้งหมดก็ สองร้อย เนาะ โอเค ใบละห้าสิบ ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู หกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวไปรับของรางวัล ดี เอ็น เอ แดง อ่า โอเค โอ้ย เหนื่อย แพ็คเงินเขียว ตีทีไรก็เหนื่อยทุกทีนะครับ เหนื่อยทุกอาทิตย์ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูเจ้าหน้าตาของเจ้า yudon กันต่อเนาะ โอเค ก็ถือว่า สวยงามและก็โหดพอสมควรเลยนะ เจ้า yudon เนี่ย แต่มาเอามาลงแพ็คเงินเขียวก็ทำให้พี่เหนื่อยเหมือนกันเนาะ โอเค ก็ต้องให้พี่อินโดแรปเตอร์คอยแบกไว้นะครับ แต่ตัวมันก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่งนะ เก่งเลยอะ่ะ ขนาดร่างแรกนี่ก็อยู่ตรงหัว หัวตารางหัวสวนของพี่เลยนะ แหม หน้าตาสวยงามสีตัวสีเขาสวยมากเลยนะ พี่ชอบสีอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวก็ คงจะปั้นตัวร่างสองก็อีกสักพักหนึ่งเลยนะ เพราะใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงเยอะมากนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเจ้า yudon นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ